ไอ้ยู
ยายขาย
มื้อนี้เฮาเฮาสิมาขายหยัง
ขายผัก
ขายผักตัวจ้า
ผักสดๆแม่นบ่
จ้า ผักจ้าผักผักเด้อผักผักกำละห้าบาทมา
จะเป็นสดผักเบิ่งดู
โอ๊ย มีหลายอย่าง
สามกรัมสิบสามกรัม
ผักสดแม่นผักสดเด้อค่ะเด้อ
ตลาด
Go
มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ
shopping. โอ้ยพานักตลาดอยากซื้อ
ตลาดสดผักไม่สดใช่ไหม
เอา
ขายแน่นี่
โอ้ยหลายอย่างจ้าจ้า
ค่ะ
สามด้านหนึ่งสามดาว
แม่นแม่น
ชาติไหนอ่ะ
จ้า
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อลูกค้ามาแล้ว
ชาติไหน
อีหยังล่ะนั่น
แม่นแม่น
สกอตแลนด์
อ๋อ
สกอตสกอต
โอ้
โอ้
ไบ
โหแม่นบัก
บักซิดา
บักซีดาต้น
ซีดาบักซีดาติ
This is this is
แม่นค่ะแม่น
โอ้ยน้อง
คือห้องอีดอีดเอาผักมันสิห้องอีดอีดบ่ค่ะ
No อ่า
โนโนคือหัวโนเฮาบ่ฮึ
บอบอละ
บ่
This is this is
หนู
หนูบอก
หนู
What is it?
ไม่ได้ขายหนูได้ละจ้า
อันอันอันนี้บ่
ฮะ
Yeah.
อันอันอันนี้
อันนี้บ่บ่แม่นบ่แม่นอีดอีดได้ละจ้ะ
อันนี้ อันอันนี้เพิ่นเอิ้นผักเด้อค่ะเด้อ
อันเบิ้ลเบิ้ลน่ะ
ผัก
ผัก
ผักอันอันนี้ยังเวกเวกเบอร์เบอร์นะแม่เวกเวกเบอร์เบอร์นะลูกลูกมันท่องหนังสืออยู่นะแม่เวกเวกเบอร์เบอร์
Banana banana I want banana.
อย่างน้อปะเนี่ย
บักบักบักหน่อยนะ
หน่อยนะ บักหน่อยนะ
หน่อยนะหน่อยนะ
บ่มีบ่
จ้า
ขายแต่ผักไหม
บ่มีค่ะบ่
Banana
สด
อ่า banana อ่า elephant and king eat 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 eat
อย่าง น้อปะเนี่ย
อันห้องอีกแล้ว
ห้อง
จังไดล่ะเนาะ
Elephant อ่า
สร้างสร้างสร้างกินอย่างว่า
Elephant and ลิง กินกินกิน
กินอ้อยอ้อย
อ้อย
ลิงได้ไหมอ้อย
กล้วยกล้วยติแม่นอ้อยติ
อ้อย
เออ
อ้อย
Elephant elephant and monkey
มา
eat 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 eat.
กล้วยบ่มี บ่มีจ้ะ
เฮาขายผักเฮามาซื้อกล้วยเนาะบัดนี้เนาะ
ขายผักจ้าขายผัก
ขายผัก
ผักค่ะผัก
ผัก
ผักสดๆค่ะ
เห็นบ่นี่ผัก
I don't like.
แน่สิมาไล่เฮาจังได
เน่
I don't like.
เฮาขายอยู่ซุมื้อแหม่
บ่เอา
อยากได้บอกศาสนา
คือเฮ็ดจังซี่
พลังอย่าง
แม่นฝรั่งอีหยังคือเว้าจังซี่บัดนี้
โอ้ อยากได้
แม่
เฮาคือบ่ได้ขายจักหน่อยเลยผักเฮาคือ
แม่ผักก็จะเหี่ยวเบิดแหละ
เหี่ยวเบิดแล้วเด้บัดนี้
ขายก็บ่ออก
จังไหนนอ
ขายได้บ่เจ้าขายได้บ่มื้อนี้
บาทเดียวกับไรจ้า
โอ้ไม่ได้แจก ขายบ่ได้ยังได้เสียค่าแพงแพงอีกต่างหาก
โอ้ยก็เมื่อยค่ำแล้วเฮาสิบ่ได้เมื่อบ้านซั่นบ่มื้อนี้
อีหลี บ่เมื่อ
บ่เมื่อแล้วเจ้าสิขายผักเหี่ยวบ่
บ่เมื่อจังใด มันขายบ่ได้
เออ
โอ้ยเมื่อก็เมื่อเนาะเมื่อ
เมื่อกับเมื่อ ไปกระสันเมื่อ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 
โอ้
บ้าน
ขายก็บ่ได้
ขายกับบ่ได้
โอ้ยบักสีดานี่
เมื่อยเมื่อยถังเขาอยู่ไสล่ะ
โอ้โอ้
สิรุด
เก็บซอย
Thank you
ตีนสินอ่ะ
โอ้ตี เปลี่ยนก่อน
อืม เห็นที่เราต้องดำเนินการทูลพระราชาสักแล้ว
อ๋อ
เมื่อองครักษ์ของพระราชาเห็นถึงปัญหาและสิ่งต่างๆมากมายความขาดแคลนที่ประชาชนของพวกเขาได้พบเจอ ก็ได้รีบไปกราบทูลรายงานพระราชา
พระราชา
เอลูยา
ขอเข้าเฝ้าครับ พระราชาครับ เมื่อเช้าผมไปตลาด และพบกับวิถีชีวิตของประชาชนแสนยากลำบากมากครับ ผมอยากให้พระราชาแนะนำทางออกให้ด้วยครับ
อืม เราจะทำยังไงกันดี อ้อนึกออกละ เรามีเมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งเรือง จงนำให้พวกเขาแล้วบอกพวกเขาได้ว่าให้ตั้งใจปลูก แล้วก็ดูแลมันอย่างดี
กระหม่อมจะรีบดำเนินการโดยเร็วครับ ขอให้พระราชาจงเจริญพรโอ้เจริญ
มันเป็นมุก
เช้าวันรุ่งขึ้น ณ ตลาดเมืองไทยที่เดิม
ขายผักขายผักขายผัก
พักจ้าพัก มื้อนี้จะได้ขายบ่น้อมื้อนี้
แต่แนวเก่านี่ล่ะ แม่ค่ะเอาผักเน่ามาขาย
เมื่อยนอนแต่มือเนี่ย
ขายแต่ผักอยู่นี่ล่ะเฮา
พักจ้าพักพักเด้อสามกำสิบมื้อนี้ มีแต่งาม
โอ้ยมื้อนี้ข่อยย่านบ่ได้ข่อยก็สามหยุมสิบพุ่นละมื้อนี้บ่สาม
งามคัก
ซี่ยุงซุปก็ได้
กำสิบแล้ว มันหยังเกาะ
ขายใบละห้าร้อย <laughs>
โอ้ โอ้ยแม่นไผมา
ขายอะไรอ่ะ
ขายผัก ขาย บ่เห็นบอก
อันนี้ขายผักยัง
ผักหลายๆอย่าง
พักกาดดอกหมูจักบ่
เออ
ขายผักกาดตั้งแต่เบิดมันไม่ได้ขาย
เอา
เอ้า
ก็มีแต่ ก็มีแต่ผักกาดดองเสียขายหยัง
ก็ขายจังซี่มาซุมื้อ
ขายยังบ่มีทุกสนใจอะอย่างเลย คนอื่นมันมาแต่ซื้อ
เอา
มันก็ซื้ออยู่ได้บักฝรั่งก็มันซื้ออยู่เขา
เขาเอาอยู่บ่
เขาเขาก็โยนถิ่ม
น่ะ
เขาก็
เพราะว่าเขาบ่มาก เออ เขาว่าอหย่างไล่ๆนี่ล่ะ
พวกเจ้าบ่มีอหยังเฮ็ดให้มันมีความน่าสนใจประเทศไทยยังบ่เจริญ
สิเฮ็ดหยัง
เต้นให้เพิ่นเบิ่งบ่เต้นให้เพิ่นเบิ่ง
อย่าบอก
เจ้าเจ้าเป็นผู้ใดเจ้าคือมาขายของ
เจ้าเจ้ากับไผ่ เจ้าคือมันด่าค ย
แพ้พระองค์ครับ
ตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
ข้อขา
โอ้ลูกสิลูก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 
พระราชาเพิ่นให้นโยบายมาว่า เอา เมล็ดพันธุ์ของความเจริญเอาไปปลูกดูแลอย่างดี เดี๋ยวทีละคน
ได้ปะเนี่ย
ปลูกดีๆนะ
ในหลวงของ
ดูแลดีๆเจ้า
เมื่อเมื่อเมื่อ
ไปไปบ้านห้อง
องครักษ์ของพระราชาก็ได้นำเมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งเรืองที่พระราชาได้มอบให้ประชาชน และหลังจากนั้น หลังจากที่ชาวบ้านได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งเรือง ต่างคนก็ได้มีความสุขและความมั่นใจและกระตือรือร้นที่จะเพาะปลูก อย่างดี
โอ้ย
เป็นอย่างน้อย
อดเอาอดเอา
แดดกันแห้งแห้ง เพื่อน้อยละบานนี้
โอ้ยใหญ่เร็วๆได้
ผักพระราชา
ใจเปล่า
โอ้ยไก่มากนี่ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพระราชาส่งพระเจริญเด้อค่ะเด้อ
แม่ละหมดอยู่ที่เปล่า
น้ำ
น้ำเอาน้ำ
น้ำ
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 ฝากหมดนั่นแน่ เออ thank you
Thank you แปลว่าอย่าง
จ้าเห็นข้าเจ้าเบาเลยบอกแล้วข้าเจ้า
Thank you เสีย
เออ
แปลว่าอย่างวะ
Thank you
จัก
บักซี่ดา
บักซิดา
บอก
โอ้เห็นมันบอกกัน โอ้ยใหญ่เร็วๆเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เปล่าไง
ไปเมื่อบ้านเฮาค่อยมาเบิ่งมันใหม่เนาะ
เร็วเร็วเร็ว
ประชาชนต่างก็ตั้งใจที่จะปลูก เมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งเรืองที่พระราชาให้มา จนกระทั่งสามเดือนผ่านไป
มา ขายของ
โอ้ยผักสดๆพระราชาเด้มื้อนี้
เอาเอาไปแปรรูป
บักอีหยังมัน
ค่ะโอท็อป
โอ้ย มาได้จ้ามาเด้อ
อย่าโอ้ยแห้งหลาย
ของเจ้าโอท็อปที่ดีเนาะ
อีหลีแพ็กยางดี
แพ็ค
เสียมาเบื่อ
เขาเอิ้นอีหยังหม้อหม้ออหยังน้อหม้ออหยัง
อีหยังหมอ
โอยอ
โอ้ย
โอ้
โอยอ
เจ้ายืมป้ายแน่ว่า
อยากมาคือกัน
ว่าคือกัน
กลับบ้าน
เนี่ยลองเพลงลองเพลงวันเนี่ยเนี่ยลองเพลงวัน
มวนขนาด
ลองให้แม่
ไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทย สาวสาวเมืองไทยก็ดูสวยดี พัทยาเดินไปเดินมามีแต่ของดีๆไทยแลนด์แลนด์ออฟสมา แฮปปี้ ชอบเที่ยวว่าที่แกและก็ไม่อยากกลับแล้วชอบ ชอบเที่ยวที่แกและก็ไม่อยากกลับแล้วสิ
อยากกลับแล้วสิ
สลายมีอยู่ เอ้าสกอตแลนด์ เรียนโคเรียมา
อ๋อ
I love เมืองไทย
เย่
ค่ะ